คือตอนนี้ในเรื่องของวินัยก็ยังไม่ได้มีผลที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับออกมา แต่ว่ารู้สึกว่าจะ3วันก็ได้ครบวันนี้นะครับว่าผลจะเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คณะกรรมการของกระทรวงศึกษาที่จะดูแลเราไม่ก้าวล่วง การฟ้องที่ปรึกษาคุยกันก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องเรียกค่าทดแทนนะครับจากหญิงคนดังกล่าว นะครับ ในส่วนเรื่องของการฟ้องหย่าไหมเขาก็ชี้แจงมาว่าอาจจะต้องขอคุยกับทางฝ่ายชายก่อนนะครับ อาจจะไม่ต้องฟ้อง อาจจะคุยกันจบ ที่จริงเราเป็นคนทักไปเองครับ แล้วก็โทรศัพท์ไปขอให้เจนนี่ช่วย นะครับ ซึ่งเจนนี่ก็ตอบรับทันทีเลยว่ามาได้เลย มีคิวไหม จะต้องน้อง rate เท่าไหร่ราคาเรียกได้เลยนะ เดี๋ยวหนู support ให้อะไรให้มาได้เลย ถ้ามาได้วันนี้ยิ่งดี คือถ้ามันจะผิดมันผิดที่ผม นะครับที่ฝากไป
ทำไมเมียน้อยถึงสวยกว่าเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยทนายมองว่ายังไงบ้างคะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าสวยหรือไม่สวยหรอกครับ เมียหลวงบางคนสวยมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็ ถูกทิ้งอยู่ดี ถูกปฏิเสธอยู่ดีครับ มันเกี่ยวกับที่นิสัยของคนมากกว่า นะครับ มันไม่สง่างามเลย วันหนึ่งเราแย่งเขามาได้ สุดท้ายวันหนึ่งอ่ะผมทำคดีมาเยอะแยะมากมาย สุดท้ายก็เป็นกรรมครับ สุดท้ายก็โดนไปเหมือนเดิม เหมือนกันพังเหมือนเดิม แล้วเจ็บซ้ำมากกว่าเดิมด้วยซ้ำการมีคู่เดียว คู่ครองเดียว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและประเสริฐที่สุดครับ
แต่หลายคนเขาก็ไม่อยากเป็นเมียหลวงนะคะ อยากเป็นเมียเดียวเออใช่ไหม
เขาอยากเป็นเมียเดียว ก็สู้ๆครับ ตั้งสติแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงนั่นแหละครับ รับให้ได้ว่าวันนี้ นะฮะสัญญา รัก สัญญาสมรสมันเปลี่ยนไป ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง และยอมรับกติกานั้นครับ
ทนายขาขออนุญาตอัปเดตคดีของคุณน้ำตาลหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้ในเรื่องของวินัยก็ยังไม่ได้มีผลที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับออกมา แต่ว่ารู้สึกว่าจะ3วันก็ได้ครบวันนี้นะครับว่าผลจะเป็นยังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่คณะกรรมการของกระทรวงศึกษาที่จะดูแลเราไม่ก้าวล่วงนะครับ ก็ให้อำนาจไป นะครับ ในส่วนของคุณน้ำตาลตอนนี้ในเรื่องของการฟ้องนะครับ ในส่วนผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมก็ยังเรื่องฟ้องมันรอได้นะครับ เนื่องจากมันก็ไม่ได้ขาดอายุความ แต่ตอนนี้ก็ดูในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานดีกว่า นะครับให้มีรายได้
ฟ้องอะไรไปบ้างคะ
การฟ้องที่ปรึกษาคุยกันก็อาจจะมีเรื่องของการฟ้องเรียกค่าทดแทนนะครับจากหญิงคนดังกล่าว
อืม
นะครับ ในส่วนเรื่องของการฟ้องหย่าไหมเขาก็ชี้แจงมาว่าอาจจะต้องขอคุยกับทางฝ่ายชายก่อน
อืม
นะครับ อาจจะไม่ต้องฟ้องอาจจะคุยกันจบ
ก็คือกับสามีที่เป็นทหารตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะแยกกันนะครับ ก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่มานั่งคุยกันครับ
สภาพจิตใจคุณน้ำตาลเป็นไงบ้างนะคะ
คือตอนนี้เนื่องจากว่าสังคม support ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มีอาชีพแล้วก็มีรายได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้คิดเรื่องว่าเวลาคลอดลูกออกมาแล้วจะมีรายได้เลี้ยงลูกไหมนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าจะได้ค่าทดแทนหรือว่าค่าเลี้ยงดูนะครับจากฝ่ายชาย
อืม ค่ะแล้วอย่างทางคุณครูตอนนี้ได้ข่าวอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่ได้ข่าว
อืม
ก็เงียบไปเลย
อืมเพราะว่าอย่างที่ทนายโพสต์ว่าเหมือนแบบ
นะครับ
ที่ทนายโพสต์เลยเรื่องคุณครูอะเออเป็นยังไงบ้างคะแบบโอ้โฮเป็น viral เลยอะ
ครับ อันนี้กระแสสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ก็โอเคในแนวทางที่ดี นะครับทุกอาชีพครับมีเกียรติแต่ว่าเหมือนที่บอกครับอาชีพครูเป็นอาชีพที่พิเศษเหมือนเป็นต้นแบบให้กับทุกคนเราก็มีวันนี้ได้เพราะว่ามีคำว่าครูที่สอนเรามาครับ
อืม อืมเพราะว่าสมมุติถ้านักเรียนถามปรึกษาคุณครูเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้เออเขาก็ต้องเป็นตัวอย่างเป็นคำตอบให้กับนักเรียน
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมก็ ก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ครับผม
แล้วก็ตอนอย่างตอนนี้ทนายก็ช่วยฝากงานให้กับคุณน้ำตาลเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีครับทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เรารู้จักก็ตอบรับนะครับแล้วก็นอกจากตอบรับแล้วก็ยังมีการบอกต่อนะครับอีกทั้งกลุ่มแฟนคลับหรือว่าพี่น้องประชาชนก็ให้การ support ก็ถือว่าดีมากครับ
อืม อืม
ถือว่าดีมาก
อืมอย่างล่าสุดก็คือเป็นคนทักไปหาคุณเจนนี่เองเลย
ครับ
เออแต่กระแสก็คือ มาตีกลับคุณเจนนี่ว่าแบบมาก่อกระแสคุณน้ำตาลอะไรอย่างงี้ค่ะ
ที่จริงเราเป็นคนทักไปเองครับแล้วก็โทรศัพท์ไปขอ
อืม อืม
ให้เจนนี่ช่วย
อืม
นะครับซึ่งเจนนี่ก็ตอบรับทันทีเลยว่ามาได้เลย
อืม
มีคิวไหมจะต้องน้อง rate เท่าไหร่ราคาเรียกได้เลยนะเดี๋ยวหนู support ให้อะไรให้มาได้เลยถ้ามาได้วันนี้ยิ่งดีแต่ว่าเนื่องจากว่าน้องติดคิวของพี่เฟิร์น
อืม อืม
ก่อนวรรณภาก่อนนะครับก็เลยไปที่พี่เฟิร์นก่อนนอกจากนั้นก็เคลียร์คิวกันได้ ครับ
อืมทนายงงไหมคะว่าโอ๊ยทำไมจู่ๆคุณเจนนี่ถึงโดนด่าเลย
อันนี้ไม่ทราบเลย
อืม
นะไม่ทราบเลยนะครับว่าเป็นยังไงมาแต่ที่จริงความผิดก็คือถ้ามันจะผิดมันผิดที่ผม
อา
นะครับที่ฝากไป
อืมแต่คุณเจนนี่ก็น่ารักช่วยเหลือเต็มที่เพราะโอ๊ยเห็นคุณน้ำตาลขายได้เยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ ดีมากครับ ครับ
เออ
ถือว่าดีครับ
อืมก็ มีรายได้เพิ่มขึ้นอืมตอนนี้คนติดต่อขายของมาแบบชวนคุณน้ำตาลไลฟ์สดเยอะไหมคะ
ครับ อันนี้ไม่ทราบอันนี้คือเรามีหน้าที่แค่แนะนำว่าให้น้องให้คนนั้นดูแลส่วนน้องจะไปต่อยังไงกับใครใครจะดูแลหรือว่า support น้องการว่าจ้างงานอันนั้นให้อำนาจของน้องเลย
อืม
นะครับ
คุณน้ำตาลรู้สึกว่าแบบโอ๊ยสิ่งที่เขาได้รับมันเยอะมากๆมันเกินไปมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมคุณทนายมองว่ายังไงบ้าง
ผมมองว่าถามว่าก็ตามที่น้องบอกอะครับน้องโพสต์มาว่าเราหนูได้เยอะแล้วแต่ว่าหนูก็คิดว่าเมื่อหนูได้เยอะแล้วหนูอยากจะแบ่งปัน
อืม
นะครับอันนี้ถือว่าดีมาก
อืม
นะครับถือว่าดีมากที่แบ่งปันให้กับคนอื่นเพราะว่านอกจากตัวของน้องแล้วก็ยังมีคนที่โดนลักษณะเหมือนน้องอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะครับเป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ยลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองได้นะครับว่าสังคมก็
อืม
support
อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับการที่สังคมให้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องด้วย
อืม
นะครับ
อืมส่วนคดีก็เดี๋ยวว่ากันต่อไป
ครับผม
ก็คือตอนนี้ทนายเองก็คือเป็นที่จับตามองเลย หลายคนยกให้เป็นทนายเมียหลวงเลยเปลี่ยนชื่อเพจด้วย
ต้ องขอบคุณด้วยฮะต้องขอบคุณด้วย
เออ เออเปลี่ยนชื่อเพจเป็นทนายพัฒน์เมียหลวง2026แล้ว
ครับผม
เออ มีคนมีเคสหลายเคสติดต่อเข้ามาเยอะเพิ่มอีกไหมคะ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่ามีเรื่องแบบนี้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าประชาชนเนี่ยหรือว่าคนที่เขาไม่กล้า
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการแสดงออกที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการมาวิพากษ์วิจารณ์กันมีการให้คำปรึกษากันหรือว่า พูดคุยกันนะครับก็เกิดประโยชน์แก่สังคมครับ
คืออย่างทนายเองก็อยากให้ทางด้านผู้หญิงที่โดนอยู่ลุกขึ้นมา
ครับอย่างน้อยก็รู้ข้อกฎหมายรู้สิทธิ์และก็ศักดิ์ศรีของตนเองอะครับไม่ใช่ว่าทน
แบบปกป้องตัวเอง อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าออกมาแล้วไม่มีใคร support อย่างเงี้ยครับเราเห็นว่าพอออกมาแล้วมี
อืม
การ support จากสังคมจริงๆ
อืม
ไม่ใช่เราแค่คนเดียวที่โดน
อืม
มีอีกหลายคนมากที่โดน
หลักฐานอะไรที่เราต้องรวบรวมไว้คะสำหรับเมียหลวงที่จะไว้จับเมียน้อย
คือหลักฐานอันดับแรกก่อนคือเราต้องมีทะเบียนสมรส
อืม
แล้วก็รูปถ่ายนะครับที่เขาไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่าคลิปวิดีโอที่เขาไปไหนมาไหนด้วยกันดูแล้วล่วงเกินทำนองชู้นะครับแล้วก็แชทไลน์หรือว่าพวกหลักฐานการโอนเงินอะไรประกอบมาหรือว่าแม้กระทั่งมีพยานบุคคลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ประกอบมาแต่หลักๆคือต้องทะเบียนสมรสกับพวกรูปเนี่ยครับมันสำคัญเพราะว่ารูปถ่ายเนี่ยนะครับเห็นปั๊บเนี่ยคือรู้เลยว่ามันคืออะไร
อืม อืม
นะครับ
อืมเพราะว่าถ้าไม่มีทะเบียนคือฟ้องไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วสมมติถ้าไม่มีทะเบียนเงี้ยมันเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างคะทนาย
ตอบตรงๆเลยคือทำใจก่อน
เออ
จริงครับอันดับแรกคือ การประกันในชีวิตคู่ในคำว่าครอบครัวต้องมีทะเบียนสมรสก่อนเป็นหลักประกันแรกเลยครับ
อืม
ที่ใช้สิทธิตามกฎหมาย
อืมคือสำคัญมากๆอันนี้
ครับผม
อืมทนายค่ะมันพอเรื่องคุณน้ำตาลมันเกิดขึ้นหลายคนเขาก็มีการแบบคอมเมนต์ว่าแบบเออทำไมเมียน้อยถึงสวยกว่าเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยทนายมองว่ายังไงบ้างคะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าสวยหรือไม่สวยหรอกครับเมียหลวงบางคนสวยมากกว่าด้วยซ้ำ
อืม
นะครับก็ ถูกทิ้งอยู่ดีถูกปฏิเสธอยู่ดีครับมันเกี่ยวกับที่นิสัยของคนมากกว่า
อืม อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานหรือความสวยความมีอายุหรือไม่มีอายุครับ
อืมอืมหลายคนเขาบอกว่าเมียหลวงก็สวยนะสวยสำหรับสามีใหม่
ดีครับอย่างนี้ดีถือว่าดีฮะถือว่าดี
เออ เออเออหลายคนเขาก็มองอีกว่าเออถ้าเมียน้อยสวยจริงทำไมถึงหาสามีให้กับตัวเองไม่ได้
ครับอาจจะชอบแบบนั้น
อืม
อาจจะชอบแย่งก็ได้ครับ
อืมทนายอ่ะในฐานะที่เป็นทนายเมียหลวงเมียน้อย อยากฝากอะไรถึง คนที่กำลังแบบ ตกเป็นเมียน้อยอยู่ตอนนี้
คือคำว่าศักดิ์ศรีของทุกคนมันมีเท่ากันเราอยากได้กติกานั้นเกมนั้นเราอยู่ภายใต้แบบนั้นเราก็ต้องรับแรงกระแทกที่จะเกิดขึ้นจากตัวคู่กรณีหรือว่าเมียหลวงหรือว่าสังคมด้วยนะครับมันไม่สง่างามเลยวันหนึ่งเราแย่งเขามาได้สุดท้ายวันหนึ่งผมทำคดีมาเยอะแยะมากมายสุดท้ายก็เป็นกรรมครับ
อืม อืม
สุดท้ายก็โดนไปเหมือนเดิมเหมือนกันพังเหมือนเดิมและเจ็บซ้ำมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
อืมคือถ้าตอนนี้ใครอยู่ในฐานะเมียน้อยให้หยุดหยุดได้หยุดเลย
ครับ หยุดได้ควรจะหยุดครับเพราะสุดท้ายแลกแล้ว
อืม
ไม่คุ้ม
อืมก็เรื่องก็ไม่ได้เกิดแค่กับผู้หญิงคนเดียวผู้ชายด้วยเหมือนกันมีอะไรเตือนไหมคะในฐานะผู้ชายเหมือนกัน
ใช่ครับ คือตอนนี้ผู้ชายจะตกเป็น เป็นผัวน้อยอ่ะค่อนข้างเยอะ
อ่ะ
แปลกมากครับมาช่วงหลังมาเนี่ยคือผู้หญิงอ่ะไปมีชู้
อืม อืม
ค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับแต่ว่า ทุกเพศทุกวัยแหละครับมันเหมือนกันสุดท้ายแล้วคนเราอ่ะพอก้าวผ่านจุดสูงสุดในชีวิตทุกอย่างอ่ะก็ความสบายใจการมีคู่เดียวคู่ครองเดียวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและประเสริฐที่สุดครับการมีหลายคนเนี่ยมันไม่สนุกหรอกครับช่วงแรกๆอ่ะมันดีครับมันตื่นเต้นแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็สู้ความจีรังยั่งยืนไม่ได้หรอกครับ
ก็คือไม่ว่าจะเพศไหนก็ไม่ควรนอกใจ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม มีอะไรอยากฝากถึงเมียหลวงไหมคะแต่หลายคนเขาก็ไม่อยากเป็นเมียหลวงนะคะอยากเป็นเมียเดียวเออใช่ไหม
เขาอยากเป็นเมียเดียว ก็สู้ๆครับตั้งสติแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงนะครับแล้วก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงนั่นแหละครับรับให้ได้ว่าวันนี้ นะฮะสัญญา รักสัญญาสมรสมันเปลี่ยนไปก็ต้องยอมรับความเป็นจริงและยอมรับกติกานั้นครับ
อืม โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
Happy New Year นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ ปีนี้ต้องบอกว่าทุกคนแหละมันอยู่ในสภาวะที่แบบข่าวต่างๆถาโถมมาสถานการณ์บ้านเมืองต่างๆ แล้วความเครียดคนไทยเครียดเยอะมาก ปีหน้าขอให้แบบตั้งใจแล้วก็เป็นปีที่ดีของทุกคนด้วย Happy New Year นะคะ
ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้
ขอให้จุด
อย่างนี้ขอให้ชีวิตของด้าสงบสุขไม่มีข่าวเช้าอีกต่อไปค่ะ
ได้เงิน3 ล้านคืน
ได้เงิน3 ล้านคืนถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ